พี่ฝ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรกินครับ
วันนี้ทำก๋วยจั๊บครับ วันนี้ทำก๋วยจั๊บ น้องๆ request อยากกินก๋วยจั๊บ
เห็นก็น่ากินแล้วครับ
ครับ ก็จะมีเต้าหู้วันนี้เราใช้เต้าหู้ปลา เพราะว่า รวดเร็ว จะมีไข่ วันนี้มีเวลาทำไข่ต้ม มีไส้ มีตับ แล้วก็มีหมูสามชั้น แล้วก็ตามด้วยเลือด แล้วก็มีผักชีเรื่อยๆ แล้วก็กระเทียมเจียว วันนี้ ก๋วยจั๊บครัวดาบฝ้าย ครัวหลังโรงพัก